สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้อากาศหนาวๆเย็นๆนะคะ เรามีปลานิลค่ะ ปลานิลหนึ่งตัวเราเอามาต้มจะป่นนะคะ เอามาต้มปลานิลจะป่นทำป่นค่ะ ปลานิลหนึ่งตัวค่ะ เอามาคั่วมีพริกหอมกระเทียมนะคะ แล้วก็ข่านิดหนึ่ง แล้วก็เอามาคั่วค่ะ เอามาคั่วเพื่อจะตำป่น ไฟอ่อนๆนะคะ ให้มันหอมๆ ใส่พริกเยอะหน่อยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาลวกผักไว้นะคะ มีมะเขือแล้วก็มีข่าอ่อนค่ะ แล้วก็มีกระเจียว ดอกกระเจียวนะคะ ดอกกระเจียวช่วงนี้ดอกกระเจียวออกเยอะเลยค่ะ ไปเก็บได้เลยนะคะ นี่หลังจากที่เราเด็ดเราทำความสะอาดแล้ว เราก็จะได้นำไปลวกนะคะ ลวกดอกกระเจียวค่ะ บางคนก็กินดิบนะคะ ดอกกระเจียว แต่ยายวัลย์ยังไม่เคยกิน ก็เลยมีแต่ลวกค่ะ อ่านี่ค่ะ หลังจากที่เราลวกผักทุกอย่างแล้ว ตำป่นแล้วเราก็ได้ป่นปลานิลแล้วค่ะ ป่นปลานิลอร่อยอร่อยค่ะ บีบมะนาวใส่หอมๆ มีเครื่องทั้งพริกหอมกระเทียมใส่แล้วก็ข่านะคะ ตำป่นใส่ พอใส่อะไรเรียบร้อยแล้วชิมดูนี่บีบมะนาวใส่ตอนท้ายนี่ให้เปรี้ยวนิดหนึ่งนะคะ อร่อยมากค่ะ ผักที่เรานำมาก็จะมีข่าอ่อนค่ะ ที่เราลวกไว้นะคะ ข่าอ่อนกินกับป่นค่ะ ดอกกระเจียวค่ะ ทั้งดอกกระเจียวขาว ดอกกระเจียวแดงนะคะ ปนกันค่ะ ช่วงนี้ออกเยอะเลยก็กินแต่ดอกกระเจียวค่ะ กินตามฤดูกาลนะคะ แล้วก็จะมีดอกข่าค่ะ ข่าอ่อนแล้วก็ยังมีดอกข่าเผ็ดๆมันๆมากินกับป่นนี่อร่อยเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสะเดาค่ะ กระถิน แล้วก็โหระพานะคะ เรามากินสดๆค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีมะเขือต้มด้วยค่ะ มะเขือนะคะ เข้ากันเลยกับป่นค่ะ มีทั้งผักลวก มีทั้งผักสดนะคะ มากินด้วยกันค่ะ มีผักอันไหนก็นำมากินตามพื้นบ้านอีสานของเราค่ะ ป่นปลานิลเผ็ดๆหน่อยค่ะ ซึ่งจะได้อร่อยนะคะ เน้นผักค่ะ ทั้งผักลวกทั้งผักสดค่ะ มีแต่ผักอร่อยทั้งนั้นมีประโยชน์ทั้งนั้นนะคะ ช่วงนี้ฝนตก ผักก็ออกเยอะค่ะ ผักธรรมชาติค่ะ มาทานด้วยกันนะคะทุกคน อากาศหนาวๆเย็นๆ มากินกับป่นกับผักนะคะ เลือกทานตามใจชอบคนไหนที่ชอบผักอะไรนะคะ ขอขอบพระคุณมากนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดติดตามให้กับยายวัลย์-น้องนุ่นด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ